โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลา ชัยมหามงคล มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันดี วันดีที่เป็นเอก วันอเนกสวัสดี อาทิตย์ถืกชัยศรี จันทร์กำจัดภัยลี้ ศัตรูพินาศ อังคารอาจมงคล พุธเป็นบุญกุศลแก้วเกิด พฤหัสล้ำเลิศมหาพลา สุขติยะแว่นวิเศษ เสาร์เป็นเกศแก้วจริง อุตตมังคลา สุนักขัตตา สุมังคลา อุตตมโชค อุตตมโยค อุตตมะดิถี อุตตมะมหานิธิ มหาสักขีพิราช ด้วยอำนาจอันลือสา ฝูงข้าทั้งหลาย มามีทั้งนักปราชญ์และปุโรหิต มีทั้งบัณฑิตและชาวเมืองพรั่งพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อม สาธุการบริวารหลายเหลือหลั่งมาห่มนั่งอยู่ซ้อนล้อน ตาสะอ่อนบุญหลายหลาก บ่ผัดพรากไปไกล มาร่วมใจส่งเชิญ ย่อยกเยียนมงคล ให้เป็นผลแผ่สร้าง ธุระอ้างความดี รวมกันมากระทำลาบายศรี เพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษ ปรารภเหตุแห่งพิธี เสริมสิริมงคลให้เป็นผลอันเลิศ สิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตา ต่ออายุบูชาโศก หมดทุกข์โศกเวรภัย สิ่งจัญไรให้ไกลห่าง อันตรายทุกอย่างจงดับหาย สุขสำบายแซ่บซอย บุญแล่นห้อยอยู่สุขี บุญนิมิตตโลกีนี้หายเสี้ยง ก็เกินเจียงห่าง นี้กายมีแต่ความสุขสดใสเปิดแผ้ว เสริมชะตาราศีแล้วอยู่สวัสดี มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันดี วันดิถีอมตะโศก ตกใบนี้แม่นตกไม้จันทน์ ขันใบนี้แม่นขันไม้แก้ว เฒ่าแก่ตกแต่งแล้ว จึงได้แต่งพาขวัญ มีเครื่องกันพร่ำพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อมอ้อมอยู่ พาขวัญซ้อนหลอนใส่หลาย มีทั้งฝ้ายผูกแขน มีทั้งแหวนใส่ก้อย บัดน้อยสร้อยสังวาล อาหารหลายเหลือหลาก สรรพผักพร้อมทุกสิ่งทุกอัน มีทั้งปูพันและหมากจีบ ว่าวางหีบเดาดา มาลาหอมห่วงเห่า เหล้ากองแก้วยกใส่ พาขวัญชวนกันมามวนเต้า ข้าวต้มกล้วยบายศรี ไข่หน่วยดีเกียงปอด พระยอดไทยทศพลญาณองค์มาแต่เมืองฟ้า วัดแขวงนาทักซื่อ ขุนศรีขุนพัน ทรงสีสันงามสะพาดเท้าจึงมี พระราชอาญาปงสิทธิ ชัยประพลบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชัยตุปวัง ชัยมังคลัง ดังนี้เป็นเขา บัดนี้ข้อยจักยอพาขวัญเอามาตั้งไว้ห้อง ฝูงพี่น้องสาวบ่าวน้องงาม บัดนี้ได้ฤกษ์งามยามดีเลิศแล้ว พ่อเฒ่าแก้วจึงไปอาราธนา อาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งสัตว์คูณขวัญคูณขวัญขึ้น เสมอจอมปราสาทคูณขวัญขึ้น เสมอธาตุปู่หลวงคูณขวัญขึ้น เหมือนดังภูเขาหลวงไกรลาสคูณขวัญขึ้น เหมือนดังธาตุหินแคนแสนพันปีอย่าได้สายเมือหน้า 5,000 ปีอย่าได้สายเมือหลัง หิโรติตัง ขอให้พวกเจ้ามั่นแจน ให้พวกเจ้ามั่นปานแท่นเหล็กแดง ให้พวกเจ้าแข็งปานแท่นหินลาด ให้พวกเจ้ามั่นปานเหลี่ยมบาท เสาเสมนจำเริญเป็นอาจกว้าง อย่าได้ตกอย่าได้ห่วง ให้พวกเจ้าอยู่สวัสดีแสนพันปี เจ้าอย่าได้ถอยเท่า วันค่ำเช้าให้พวกเจ้าอยู่สบายบาน เจรการยืนยาวยิ่ง นับด้วยสิ่งอสงไขย บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลาย ทั้งอาญาเจ้านายราชการเฒ่าแก่ พ่อแม่พร้อมฝูงหมู่วงศา มีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมทั้งนายก อบต. หลายคนมาคับคั่งสะพรั่งพร้อม ฝูงหมู่นารีรวมกันมากระทำลาบายศรีสู่ขวัญให้แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธา พร้อมด้วยครอบครัวเฮือนซานหลังนี้ ขอให้พวกเจ้ามีโชค ขอให้พวกเจ้าหายโศกโศกา ขอให้พวกเจ้าหายโพยภัยโรคาพยาธิทั้งอุบาทว์และจังไห้ ทั้งหวัดไออันฮ้ายยิ่งถ้วนทุกสิ่ง อุปัทวะอันตรายจงสูญหายวินาศ ขอขัดเกลาในเนื้อจงหนีไกล ฝูงเสนียดจัญไรให้ปราชัยเหินห่างหมดทุกอย่างนานา เคราะห์อันเกิดมาแต่กำเนิดหรือว่าเกิดอยู่ในสรีระร่างกายทั้งภายในและภายนอก ขอให้ออกห่างกาย ขอให้หายไปนำปีเก่าปีใหม่นี้ ขอให้พวกเจ้าได้เลื่อนยศและศักดิ์ศรี ปีใหม่นี้ขอให้พวกเจ้าได้เป็นเศรษฐีสูงสุดขนาด ขอให้มีอำนาจกว้างถึงขอบเขตจักรวาล ศัตรูมารอย่าได้มาบังเบียด อย่าได้มีขู่เคียดส่อเสียดและหังสา ให้พวกเจ้ามีผญาปัญญาเฉลียวฉลาดองอาจ เหมือนดังพระนาคเสน เคราะห์กะอย่าให้เห็น เข็ญกะอย่าให้ฮู้ ยามพวกเจ้าอยู่ ขอให้พวกเจ้ามีชัย ยามพวกเจ้าไป ขอให้พวกเจ้ามีโชค ขออย่าได้มาพาน มารอย่าได้มาต้อง อุปสรรคขัดข้องอย่าให้มี ขอให้พวกเจ้ามีรัศมีใสส่องแจ้งทั่วทุกแห่งโลกา เหมือนดังแก้วประภางามดีใสส่องเป็นดังมุก แก้วส่องใสแสงเป็นของแพงอันล้ำเลิศ ก็จงบังเกิดแก่เจ้าเฮือน เจ้าซาน เจ้าบ้าน เจ้าซอง เจ้าศรัทธา ขอให้ไหลหลั่งมาเงินคำอย่าขาด เหมือนดังน้ำฝนหยาด ห่ำแผ่นปฐพี กิน 10 ปีอย่าได้บก จก 10 ปีอย่าได้ลง อย่าได้บกเป็นหาด อย่าได้ขาดเป็นวัง สัพพะกาลัง นาคียันติก็ยังเต็มดีดังเก่าทั่วทุกเท่า ตลอดฤดูกาล คันนอนหลับให้พวกเจ้าได้เงินหมื่น คันนอนตื่นให้พวกเจ้าได้เงินพัน คันนอนฝันให้พวกเจ้าได้เงินล้าน ออกจากบ้าน ให้พวกเจ้าโลมคุ้มเงินและคุ้มคำ ให้มีเสนานำแห่หลังและแห่หน้า ให้พวกเจ้าได้นุ่งผ้าพื้นแซวไหมคำอำมหิตทางใจ อย่าเข้ามาใกล้ๆ ใต้ลุ่มฟ้า ให้มาน้อมดอกสร้อยสิน ทั้งแดนดินทั่วประเทศ ให้มาสาเกศเกล้า ก้มกราบดอกวันทา ให้มาสักการะบูชาทุกวันอย่าได้ขาด ให้พวกเจ้าได้เสวยราชย์อยู่สร้างดอกของเมือง ให้มีสมภารเฮือง ลือซาทั่วเท่าโศกหลับเข้า ลุหลั่งไหลมา บัดนี้ข้อยจักเชิญ เอาเจ้ายอดฟ้า มาซอยเรียกเอาขวัญ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ควรจะไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลา ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ควรจะไปอยู่นากินข้าว ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ยามมาตาเว็นค่ำลงลับป่าแสง ยามมาตาเว็นแดงลงลับป่าไม้ ควรเจ้าไปอยู่หนเหนือหรือใต้ ก็ให้หีบมาเทียมคิงอย่าซา ควรเจ้าไปอยู่ฟากฟาดแดนไกล ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ควรจะไปเที่ยวขาแพ้ว่าทางสิ้นมีสาวผู้ดีฝ่ายใต้ ไทยลือให้แล่นมา ควรจะไปสมสู่ทางภูเวียงป่าหย่อนยอน อย่าไปนอนอยู่ข้าง ทางปุ้นให้ด่วนมา ควรจะไปสมสอน นอนไพรป่าไม้ใหญ่ ควรจะไปเที่ยวเล่น ณ ที่น้ำอ่าวกระแส ควรจะไปทางกำ พนมเปญเขมรต่ำ อย่าไปนำหมู่แมว แถวปุ้นให้ต้าวมา ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ ย ควรจะไปเที่ยวเล่น ภายหน้าพระนามาตเห็นปราสาทหมื่นห้อง ทองเหลืองสง่าสี ไปเห็นนาลีแย้ม แนมนำเขาก็ให้ต้าว ควรจะไปเห็นสาวบ่าวน้อย เซิงสู่ให้ต้าวมา ควรจะไปเที่ยวขา ทางไกลประเทศต่าง ควรเจ้าย่างข้ามน้ำ ทะเลกว้างย่านไกล ว่ามาเยิงขวัญเอ๋ย ควรจะมาฮอดไฮ่ อย่าไปสนป่านา ควรจะมาฮอดนา อย่าไปสนป่าเขา ควรจะมาฮอดเหย้า ให้อยู่สุมจิ้มเย็น ขอให้ลูกหลานหลาย แห่แหนมาล้อม อยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศา คันฝนตกอย่าได้ไปทางหลัง คันฟ้าฮ้องเสียงดัง อย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคภัยพ่ายแพ้ ให้ขาดจากกาย สัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆ ให้หนีห่างไกลสูญ ให้พวกเจ้าสุขสมบูรณ์ เป็นฮ่มโพธิ์แก้ว ควรจะมาฮอดแล้ว ให้มาเข้าแม่นสู่คิง ให้มันมิดอิงติ่ง ตั้งแต่มื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิงขวัญเอ๋ย ความเจ็บเจ้าอย่าได้ ความไข้เจ้าอย่ามี ให้พวกเจ้าได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีอายุยืนยาวยิ่ง ได้มีเป็นทุกสิ่งสมปรารถนา มีพลานามัยแข็งแรง บ่แก่บ่เฒ่า เงินทองไหลหลั่งเข้าสู่มือสู่วัน ชยตุภวัง ชยมังคละ ชยมหามงคล จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็ข้าเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสตถี ภวันตุเต